นะปฐมกัป นะโมนะมาลาพระสัทธัมภควาอาคัจฉาหิยายานะ นะพุทธังโจรจิตตัง พันธนังภควาโสปิติอิ นะโมนะมาลาพระสัทธัมภควาอาคัจฉาหิ ยายานะนะพุทธังโจรจิตตัง พันธนังภควาโสปิติอิ นะโมนะมาลาพระสัทธัมภควาอาคัจฉาหิ ยายานะนะพุทธังโจรจิตตัง พันธนังภควาโสปิติอิ อัมพุทธังอัมพุทธา ชยาเตเปสิ เปสิยา ชายเต คโนคนาเกสาโลนานะขาปิจะ อัมพุทธังอัมพุทธา ชยาเตเปสิ เปสิยา ชยาเต คโนคนาเกสาโลมานะขาปิจะ อัมพุทธังอัมพุทธา ชยาเตเปสิ เปสิยา ชายเต คโนคนาเกสาโลนานะขาปิจะ ปะทะมัง กาละลัง กาละละโหติ ปะทะมังกาละลัง กาละละโหติ ปะทะมังกาละลัง กาละละโหติ สาม ปะทะมังกาละลัง กาละละโหติ สี่ ปะทะมังกาละลัง กาละละโหติ ปะทะมังกาละลัง กาละละโหติ ปะทะมังกาละลัง กาละละโหติ เจ็ด ปะทะมังกาละลังชาตัง ปะทะมังกาละ ลังชาตัง ปะทะมังกาละ ลังชาตัง ปะทะมังพินทุกังชาตัง ทุติยังทันทะเมวจะ ตติยังเพทะกันเจวะ จตุถังอังกุสัมภวัง ปัญจมังศิลสังชาตังนะกาโลโหติสัมภโว พินทุเอกังสุมังพันธังพินทุโทอังกุสังยะถาพินทุตีธรรมวิชาลันทะ เอกพินทุวิชานเย ทันทะเอกังสุมังพันธังทันทะโทอังกุสังยะถาทันทะตีธรรมวิชาลันทะทเวทันทะวิชานเย เพทะเอกังสุมังพันธังเพทะโทอังกุสังยะถาเพทะตีธรรมวิชาลันทะตีนิเพทะวิชานเย อังกุเอกังสุมังพันธังอังกุโทอังกุสังยะถาอังกุตีธรรมวิชาลันทะ จัตตุอังกุวิชานเย ศิละเอกังสุมังพันธังศิละโทอังกุสังยะถาศิละตีธรรมวิชาลันทะ ปัญจศิละวิชานเย นามานังสมาโสยุตตโถยุตตถะแห่งนามทั้งหลาย อาจาริยะพึงหมาย ถวาย ชื่อณปฐมกัปณกาโลโหติสัมภโว อนุปทิฏฐานังวุตตโยคโตอุทาหรณ์อันใดเป็นไปบ่มิได้สำเร็จอาจาริยะพึงสำเร็จให้แล้วด้วยสูตรนี้ ตรีนิกัตตวานะนกาลังปัญจสัมภวังตรีนิกัตตวานะนกาลังปัญจสัมภวังตรีนิกัตตวานะนกาลังปัญจสัมภวังนลานละหิตังเทวังนละเทเวหิปูชิตังนลานังกามะปังเกหินามามิสุขตังชินัง นกาโล ปฐมังชานังโมกาโลทุติยังชานัง พุทธกาโลตติยังชานัง ทากาโลจตุถังชานังยะกาโลปัญจมังชานัง ปัญจอักขรานิชาตานิ นะโมพุทธายะ ลักขณัง นะกาโลกุกุสันโธโมกาโลโกนาคมโนพุทธกาโลกัสสโปพุทโธทากาโลสิสักยะปุงคโวยะกาโลอริยเมตไตรโยนะพุทโธมหาปัญโยอนุภาเวนะโมพุทโธมหาปัญโยอนุภาเวนะพุทธพุทโธมหาปัญโยอนุภาเวนะทาพุทโธมหาปัญโยอนุภาเวนะยะพุทโธมหาปัญโยอนุภาเวนะ นะพุทธังสรณังคัจฉามิ นะคงคา ตีเพชร ชะคงคง นะธัมมังสรณังคัจฉามิ นะคงตีเพชร เพชรชะคงคง นะสังฆังสรณังคัจฉามิ นะคงตีเพชร เพชรชะคงคง อสังวิสุโลปุสะภุพะสัตถุโนพุทโธ อิติปิโสนะโมพุทธายะมะอะอุเกสาโลมานะขาทันตาตะโจมังสังนะหารูอัตถิอัตถิมิจฉัง วักกัง หะทะยังยะกนังกิโลมะกังปิหกังปัปผาสังอันตังอันตะคุณังอุทริยังกรีสังปิตตังเสมหังปุปโผโลหิตังเสโทเมโทอัสสุวัสสาเขโล สิงคานิกาละสิกามุตตังมัทธเก มัทธลุงคันติโอมคงคงอสังวิสุโลปุสะภุพะทุสะนิมะอิกะวิติเพชรกังสัพพะพันธนัง อิติปิโสนโมพุทธยะมะอะอุเกสาโลมานะขา ทันตาตะโจ มังสังนะหารูอัตถิอัตถิมิจฉังวักกังหาทยังยักกะนังกิโลมะกังปิหกังปัปผาสังอันตังอันคุณังอุทริยังกะลีสังปัตตัง ปิตตังเสมหังปุปโภ ปุปโพโลหิตังเสโทเมโทอัสสุวัสสาเขโลสิงคานิกาลสิกามุตตังมัทเกมัทลุงคันติโอมคงคงอสังวิสุโลปุสะภุพะทุสานิมะอิกะวิติเพชรกังสัพพะพันธนัง อิติปิโสนโมพุทธยะมะอะอุเกสาโลมานะขาทันตาตะโจมังสังนะหารูอัตถิอัตถิมิจฉัง วักกังหะทยังกะ ยะกะนังกิโลมะกังปิหกังปัปภาสังอันตังอันตะคุณังอุทริยังกะลีสังปิตตังเสมหังปุปโพโลหิตังเสโทเมโทอัสสุวัสสาเขโลสิงกานิกา ละสิกามุตตังมัทเกมัทลุงคันติโอมคงคงอสังวิสุโลปุสะภุพะทุสนิมะอิกะวิติเพชรกังสัพพะพันธนัง อิติปิโสนโมพุทธยะมะอะอุเกสาโลมา นะขาทันตาตะโจมังสังนะหารูอัตถิอัตถิมิจฉังวักกัง หะทยังยะกะนังกิโลมะกังปิหกังปัปภาสังอันตังอัตตะคุณังอุทริยังกะลีสังปิตตังเสมหังปุปโพโลหิตังเสโทเมโทอัสสุวัสสาเคโลสิงคณิกาละสิกามุตตังมัทเกมัทลุงคันติโอมคงคงอสังวิสุโลปุสะภุพะทุสะนิมะอิกะวิติเพชรกังสัพพะพันธนัง อิติปิโสนโมพุทธยะมะอะอุเกสาโลมานะขาทันตาตะโจมังสังนะหารูอัตถิอัตถิมิจฉังวักกัง หะทยังยะกะนังกิโลมะกังปิหกังปัปภาสังอันตังอันตะคุณังอุทริยังกะลีสังปัต ปิตตังเสมหังปุปโพโลหิตังเสโทเมโทอัสสุวัสสา เคโลสิงคณิกาลสิกามุตตังมัทเกมัทลุงคันติโอมคงคงอสังวิสุโลปุสะภุพะทุสะนิมะอิกะวิติเพชรกังสัพพะพันธนัง อิติปิโสนโมพุทธยะมะอะอุเกสาโลมานะขาทันตาตะโจมังสังนะหารูอัตถิอัตถิมิจฉังวักกังหาทยังยะกะนังกิโลมะกังปิหกังปัปภาสังอันตังอันตะคุณังอุทริยังกะลีสังปิตตังเสมหังปุปโพโลหิตังเสโทเมโทอสุวสาเคโลสิงคณิกาลสิกามุตตังมัทเกมัทลุงคันติโอมคงคงอสังวิสุโลปุสะภุพะทุสะนิมะอิกะวิติเพชรกังสัพพะพันธนัง อิติปิโสนโมพุทธยะมะอะอุเกสาโลมานะขาทันโต นขาทันตาตะโจมังสังนหารูอัตถิอัตถิมิจฉังวักกังหะทะเยยะกนังกิโลมะกังปิหะกังปิ ปัปผาสังอันตังอันตะคุณังอุทริยังกะลีสังปัปปิตตังเสมหังปุปโพโลหิตังเสโทเมโทอัสสุวัสสาเขโลสิงคณิกาลสิกามุตตังมัตถเกมัทรุงคันติโอมงคงอสังวิสโรปุสะภุพะทุสนิมะอิกะวิติเพชะ กังสัพพพันธนัง อิทังสัทธรูปัง อันว่าสัทธรูปนี้ สิชฌติย่อมสำเร็จอิติด้วยประการดังนี้